ล้างสารนะครับ การล้างสารก็คือ การคือปกติแพคโคบิวทราโซลนะครับแพคโคบิวทราโซลเนี่ยเป็นจิบเบอเรลิน
เออ เออ
ประเภทหนึ่ง อ่าแต่จิบอะเขายืด
เออ
แต่แพคโคน่ะเป็นเปอร์เซ็นต์จิบที่เข้ม เพราะงั้นจะทำงานตรงข้ามกับแพคโคอ่ากับจิบเบอเรลิน คือกด ทีเนี้ยทุกอย่างถ้าโดนสารเข้าไปนะครับ ข้อมันจะสั้นเรื่อยๆ อันเนี้ยส่งส่งปัญหา
เออใช่ เออ
ส่งปัญหาแต่คำว่าล้างสารก็คือละเราจะใช้ยาที่เป็นคู่ตรงข้าม กับยากด ก็จะต้องเป็นยายืด อ่า ในเมื่อมันกดเราก็ต้องใช้ยืด เพราะงั้นถ้าใช้ยืดเนี่ยมันมีอยู่สองตัวครับ คือหนึ่งคือใช้จิ๊บนั่นแหละ ใช้จิ๊บเป็นยืด แต่จิ๊บอะเวลาเรามาใช้เนี่ย จิ๊บน่ะมันไม่ได้ไม่ได้ล้างซะทีเดียวครับ จิ๊บมีหน้าที่ในการยืดข้อป้อง ยืดข้อ
อืม
ยืดก้าน แต่อีกตัวที่เราต้องใช้คือออกซิน
อืม
เอ็น เอ เอ ไอ เอ เอ หรือฮอร์โมนอาหารเสริมอยู่สูตรที่มีออกซินปน เอ็น เอ เอ หรือ ไอ เอ เอ ก็ได้ Indole acetic acid หรือ Naphthyl acetic acid ก็ได้ อยู่ในอัลฟาที่เราทำ เราเอามาล้าง คือเราเราต้องการตัดฤทธิ์ของแพ็คโคไอแพคโคบิโรโซออก
เออใช่แล้วล้างยังไงหนู
ล้างก็คือพ่นเลยครับพ่นให้ยามันซึมเข้าไป ให้ เอ็น เอ เอ หรือ ไอ เอ เอ เนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อพืชให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วตัวไหนอะ แล้วตัวไหนอะ
อัลฟาครับที่ใช้กันอยู่เลยครับ
ของเราก็คืออัลฟ่า
อัลฟาที่เราใช้นี่แหละ
ขีดใบเนี่ยนะ
ธรรมดาเลยครับฉีดใบธรรมดาเลย พอล้างจบ ยอดจะกระตุ้นออกมาง่ายขึ้น ที่ที่ผมเจอเนี่ยคือ หลายหลายสวนเนี่ยเขาใช้แพคโคอ่ะแพคโคมีสามสูตร ยืนพื้นนะสามสูตรคือสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้า ที่เนี่ยเราจะใช้สิบเปอร์เซ็นต์กับสิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบน้ำน้ำครีม
อืม
แต่ว่าในพื้นที่อื่นเขามีเป็นผงด้วย แต่เราจะไม่พูดผงเราเอาแค่นี้ก่อน ทีนี้บางคนเนี่ยเขาใช้สิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบห้า โดสปกติเขาประมาณลิตรถึงสองลิตรน้ำพันแต่บางสวนมีใช้ หนึ่งลิตรหรือสามลิตรนะหนึ่งลิตรก่อนหนึ่งลิตรน้ำสองร้อยหรือไม่ก็สามลิตรน้ำพัน เข้มเกินไปครับ และถ้าและหลายสวนเนี่ยเขาต้องการกดให้ให้ชะงักเพราะเขาคิดว่าแพ็คโคอ่ะจะช่วยออกดอกซึ่งแพ็คโคไม่ได้ช่วยออกดอก อันนี้คือความเข้าใจผิดชาวสวนคิดว่าแพ็คโคฉีดเท่าไหร่ออกดอกไม่เกี่ยวแพ็คโคไม่ช่วยออกดอก ตั้งสติใหม่แพ็คโคช่วยกดใบ ซึ่งถ้าแรงไปกดใบใบมันจะเหลืองเลยเพราะว่า ในระยะที่เรากดแพ็คโคเนี่ย จริงโดยข้อเท็จจริงแล้วมันพยายามที่จะกระตุ้น ตาใบสร้างอีกใบ แต่ตอนนี้มันไม่ออกแล้วมันจะกุดด้วนแล้วมันก็จะกดพืชจะเครียดมากเพราะออกใบไม่ได้มันเครียดมันโดนบางอย่างกด ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ล้างสารก่อนที่เปิดตาดอก ดอกที่ออกมาก็จะกุด แต่บางคนจะไปล้างตอนที่ดอกเริ่มเริ่มยืดแล้ว เริ่มประมาณสัก ตาปูตาปลาแล้ว ก็จะไปล้างแต่ถ้าไม่ล้างก็จะเจอปัญหา แล้วถ้าไม่ล้างจนขนาดไปติดลูกแล้วครับไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็ไปจนถึงนู่นน่ะไอ้กระป๋องนม ร่วง ไม่ใช่ร่วงเพราะสารนะครับร่วงเพราะว่าขั้วมันสั้นเกินไปรับน้ำหนักลูกไม่ไหว มันไม่มี ลูกตั้งตั้งขนาดนี้แล้วกระป๋องนมแล้วขั้วแค่นี้
แต่ แต่ว่าของหนูของของอาจารย์
รับไม่ไหวครับ